สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาปลดล็อค Gmail ตัว Samsung นะครับ A04 กันนะครับ ตัวนี้นะครับรูปแบบการปลด จะเป็นการปลดแบบออนไลน์นะครับ เครื่องที่ติดล็อกไม่ได้อยู่กับผมนะครับ อยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัดกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องที่ติดล็อกนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าออนไลน์ของผมนะครับ ติดล็อก Gmail มานะครับ การปลดออนไลน์นะครับ อธิบายคร่าวๆก็คือผมนะครับจะรีโมทเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของลูกค้านะครับ ต้องมีคอมพิวเตอร์นะครับถึงจะสามารถปลดออนไลน์ได้คอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ผมก็จะรีโมทเข้าไป มันก็จะเป็นอย่างนี้ผมก็จะเป็นคนเซตโปรแกรมเซต driver เซตให้ทุกอย่างนะครับ คุณมีหน้าที่แค่รอเสียบสายหรือว่าทำตามผมบอกอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาปลดกันนะครับ หรือนะครับถ้าใครมีโปรแกรมนะครับ ก็สามารถกดตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำแนวทางการปลดการกดให้ว่าเราต้องใช้เมนูไหนนะครับ เริ่มแรกนะครับ โปรแกรมที่ผมจะใช้ปลด A นะ04 ธรรมดาหรือ 04S นะครับเดี๋ยวผมดูกัน น่าจะเป็น 04S นะครับ เป็น 04S ก็ให้เราเลือกไปที่เมนู Samsung นะครับ ผมตัวนี้ โปรแกรมที่ใช้จะเป็น Unlock Tool นะครับ Unlock Tool จะไม่ใช่ฟรีซอฟต์แวร์นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่ต้อง Activate นะครับ มี license มีอะไรนะครับผม ถ้าใครสนใจตัวโปรแกรมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามในเพจปลดล็อกมือถือทุกรุ่น 5665 mi ได้นะครับ โอเค อ่ะ เราจะกดไปที่ Security นะครับ Samsung นะครับ แล้วเลือกเป็นในโหมด Security ตรงนี้ไม่ใช่ Odin Flash นะ Odin Flash มันเป็นการแฟลชไฟล์นะครับ เลือกเป็น Security แล้วก็ ให้เราปรับไปที่คำว่า ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ให้เราไปปรับไปเป็นตรงอันกลางตัวนี้นะครับ แล้วก็ ให้เราปรับเป็นตัวนี้นะท่านผู้ชม ทีนี้นะครับ ให้กดคำว่า remove FRP 2020 ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด continue นะครับ ให้เราเลือกเป็น main hot new ก็ได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ที่ตัวมือถือนะครับ ต้องมีการอนุญาตให้สิทธิ์ ADB นะครับ ต้องกดอนุญาตมันถึงจะสามารถปลดได้นะครับ เราจะมาดูกันว่าจะผ่านไหมนะครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าผ่านนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ จะต้องเจอตัวเครื่องนะครับ เจอบิวเจอเลข serial เจออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะบอกเวอร์ชันตัวเครื่องว่าตัวนี้อยู่เวอร์ชันที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็น Android เวอร์ชัน13 นะครับ เป็น Binary U1 นะครับ เป็นตัวเครื่องไทยนะครับ THL ไม่ติดล็อกรายเดือนนะครับ ตัวเครื่องค่อนข้างตัวโปรแกรมนะครับค่อนข้างที่จะบอกรายละเอียดตัวเครื่องได้ชัดเจนนะครับ ขึ้นเป็น remove FRP โอเคแล้วก็คือปลดเมลผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะลองให้ลูกค้าแอคดูนะครับ โอเคครับพี่ผ่านแล้วครับ ลองกดถัดไปเรื่อยๆดูครับ แล้วก็ถ่ายหน้าจอที่ผ่านแล้วมาดูหน่อยนะครับ อันนี้ผม กดไมค์ไปบอกลูกค้าแล้วนะครับ พิมพ์ไปบอกก็อย่างนี้แหละนะครับ ที่ผมพิมพ์ไป เดี๋ยวเรามารอดูตอนจบงานกันนะครับแต่ถ้าตัวโปรแกรมนะครับขึ้นเป็นอย่างนี้ก็คือผ่านแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าโปรแกรมนี้สามารถใช้ทำอะไรบ้างดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปแยกในการสอนละเอียดอยู่นะครับว่าโปรแกรมนี้ใช้งานอย่างไงนะครับมีฟังก์ชันอะไรที่มันพิเศษที่มัน บางทีนะครับ เรามีโปรแกรมเราอาจจะไม่รู้วิธีใช้ก็เยอะแยะนะครับเพราะว่า มันจะรีดศักยภาพตัวโปรแกรมออกมาไม่สุดนะครับ เพราะตัวโปรแกรมนะถ้าเรารู้วิธีใช้ลึกๆอ่ะมันสามารถประยุกต์พลิกแพลงไปได้หลายทางมากนะทั้งแฟลชทั้งปลดทั้งอัพทั้งบายพาสนะครับหรือแม้กระทั่งการมันอาจจะไม่มีตรงรุ่นนะครับเราก็มีวิธีประยุกต์พลิกแพลงใช้ไฟล์นู่นไฟล์นี่เข้ามาเกี่ยวได้นะครับผมตรงนั้นถ้าอยากจะลงลึกเจาะลึกตรงนั้นก็สามารถทักเข้ามาในเพจได้นะครับมันจะมี เทคนิคอยู่นะครับผม หลายเมนูนะครับเช่นนะครับบางทีปลด Infinix นะครับมันมีตรงรุ่นให้เราก็จริงนะครับเรื่องนี้มันไม่ผ่านก็มีเยอะแยะมีถมไปนะครับผมเลือกตรงรุ่นไม่ผ่านก็มีนะครับแต่มันก็จะมี มันก็ต้องอ้างอิงไปถึงเบอร์ CPU ด้วยนะครับว่ามันใช้ CPU อะไรนะครับ MediaTek หรือว่า Spreadtrum นะครับ ถ้าเรา มีพื้นฐานตรงนี้มันก็จะง่ายนะครับพื้นฐานเบอร์ CPU อันนี้เราก็ดูคร่าวๆนะครับแม้กระทั่งการ unlock boot การเปลี่ยน IMEI นะครับการ read NV นะครับ read ภาคสัญญาณเขียนภาคสัญญาณนะครับ หรือแม้กระทั่งการปิดตัว ล็อกของ Xiaomi Account นะครับผมมันอาจจะไม่มีตรงรุ่นนะครับ เราก็สามารถ adapt apply custom ได้นะครับผม โนเกียก็มีนะครับ ระหว่างที่รอลูกค้าแอคเครื่องเราก็มานั่งเลื่อนดูโปรแกรม เล่นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมีการสอนใช้โปรแกรมอันอื่นด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะสอนพวก Pandora ลงนะครับพอดีว่า Unlock Tool มันก็เราก็บ่อยแล้วนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็น Pandora นะครับ ก็อันนี้เราใช้กล้องอีกเครื่องหนึ่งอัดนะท่านผู้ชมก็ถ้า ภาพมันไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสีภาพมันอาจจะแปลกๆกว่ากล้องอันเดิมนะครับแต่ว่าไมค์ของกล้องอันนี้นะมันจะดีกว่ากล้องอันเดิมนะครับมันจะผมรู้สึกว่ามันดูดเสียงดีกว่ากล้องเดิม แต่เรื่องความชัดก็ลอง คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่ามันชัดเท่ากล้องเดิมไหม อ๋อยังไม่ผ่านหรอ ฮัลโหลครับ มันขึ้นยังไงพี่ อ๋อ ปิดเปิดเครื่องใหม่หนึ่งรอบครับพี่แล้วก็ลองแอคดูครับ ครับผมพอปิดเปิดขึ้นมาน่าจะผ่านเลยลองดูพี่
อ๋อ ข้ามโฟลเดอร์นั้นมัน
อ๋อปิดเปิดเครื่องปิดเปิดเครื่องรอบหนึ่งได้เลยพี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามารอกันนะครับผมพักหนึ่ง โอเคครับผม เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งรอลูกค้าตอบมานะครับ ผมให้เขา restart คอมรอบหนึ่ง restart เครื่องรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้การปลดตัวนี้นะครับไม่ผ่านไม่คิดตังค์นะครับผม หมายความว่ายังไงนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเช่นนะครับ ไม่ใช่ว่าปลดเมลไม่ผ่านเช่นไม่ใช่ว่าปลดเมลผ่านแล้วไปติดล็อกรายเดือนหรือติดล็อกซิมอย่างนี้ อย่างนั้นต้องคุยไปอีกกรณีนะครับในแบบนี้ก็คือเวลาลูกค้านะครับสั่งเราปลดเมลนะครับเราก็คิดแค่ค่าปลดเมลถ้าปลดเมลผ่านแล้วนะครับ ถ้าจะปลดรายเดือนต่อก็ต้องคุยกันอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้ ผมก็จะแจ้งละเอียดไว้เสมอนะครับว่าการทำงานมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ มันจะได้ชัดเจนนะครับผมเวลาปลดโอเค ก็ประมาณนี้ครับ LG ก็มีนะครับผมโปรแกรมนี้ LG ก็ได้หลายรุ่นนะมี LG G6 มี K10 นะครับ K12 K20 K31 โอ้เยอะครับ LG นี้จะเป็น MTK เยอะ Spectrum ก็มีSnapdragon ก็มีนะครับ LG ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมดูลูกค้าถ่ายมาส่งงานแล้วนะครับ โอเคครับจบงานนะครับคลิปนี้เราก็จะปิดไปเพียงแค่นี้นะครับการปลดออนไลน์เดี๋ยวนะครับ ในช่องนะครับก็จะมีสอนพวกปลดล็อก Gmail ปลดล็อกรหัสไปด้วยนะครับปลดแบบไม่ต้องใช้คอมก็มีนะปลดแบบฟรีๆนะครับผมก็สอนนะครับกดติดตามไปเลยนะครับเดี๋ยวจะสอนปลด Reno 5ปลด Gmail ปลด FRP นะครับปลดในเวอร์ชันใหม่ที่ไม่ใช่การปลดแบบว่าสั่ง Factory Reset แบบเดิมนะครับมันจะเป็นการปลดโดยการใช้ phone clone นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์งานออนไลน์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปสอนปลดแบบไม่ต้องใช้คอมนะครับก็คือสอนปลดแบบฟรีๆเลยนะครับบางรุ่นก็รุ่นไหนนะครับที่เราสอนฟรีได้เราก็ฟรีนะแต่รุ่นไหนที่มันฟรีไม่ได้เช่นมันต้องตามเงื่อนไขมือถือนะครับเช่นบางรุ่นนี่มันไม่สามารถปลดมือได้ไม่สามารถบักมือได้ไม่มีทางเข้าบักมือนะครับปลดมือไม่ได้เราก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ใช้ระบบปลดออนไลน์ในการปลดช่วยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ